สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มมีออเดอร์คานาเป้สำหรับจัดเบรกของลูกค้ามานะคะ 850 ชิ้น ก็เลยจะนำไอเดียมาแจกน้องๆค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูส่วนผสมและลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมขนมปังกันก่อนนะคะ ขนมปังค่ะ เราจะสไลด์ขอบออกให้หมดนะคะ แล้วก็จัดเตรียมใส่ถาดเอาไว้ค่ะ วันนี้พี่ส้มใช้ประมาณ 24 ปอนด์นะคะ ส่วนผสมของไส้ทูน่านะคะ พี่ส้มใช้ทูน่าในน้ำแร่ค่ะ มายองเนส พริกไทยป่นนะคะ สำหรับปลาทูน่านะคะ เราเปิดกระป๋องเสร็จแล้วอะค่ะ ให้เอาน้ำออกให้หมดเลยนะคะ เอาแต่เนื้อเขาอย่างเดียวนะคะ จากนั้นให้เทใส่ในหม้อเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆผัดทูน่าไปเรื่อยๆนะคะ ยีๆเขาหน่อยนะคะ อย่าให้เขาเป็นก้อนมากค่ะ จากนั้นนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ เกลือพริกไทยนะคะ หรือว่าผงปรุงรสก็ได้ค่ะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ
หลังจากที่เราผัดเขานะคะ จนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ พยายามยีเนื้อเขานะคะ ให้เนื้อเขานะคะ กระจายออกอย่าเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ชิมรสแล้ว ตามชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงอีกรอบนึงตอนที่เราใส่มายองเนส จากนั้นนะคะเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะพักเขาอะค่ะ ให้ส่วนผสมเขาอุ่นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยผสมมายองเนสนะคะ เราล้างผักให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราจะมาซับให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ให้สะเด็ดน้ำเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
เตรียมผสมไส้ทูน่ากันนะคะ ทูน่าที่เราพักให้อุ่นนะคะ ใส่ในชามไว้ก่อนนะคะ แบ่งใส่สัก 2-3 รอบก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ใส่มายองเนสลงไปค่ะ มายองเนสนะคะ พี่ส้มใช้ 1 ถุงนะคะ ก็แบ่งเหมือนกันค่ะ 2-3 รอบค่อยๆคลุกนะคะ เขาจะเข้ากันได้ดีค่ะ จากนั้นค่อยๆคนนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน อย่าให้ข้นมาก แล้วก็อย่าให้เหลวเกินนะคะ เอาพอดีพอดี เพราะว่าเวลาปาดขนมปังอะค่ะ เขาจะได้ติดกันทั่วนะคะ อันนี้เราชิมรสได้ตามใจชอบนะคะ ถ้าเราชอบเข้มข้นกว่านี้เราเติมเกลือ เติมพริกไทยเพิ่มได้เลยนะคะ เรามาเตรียมประกอบร่างกันนะคะ อันดับแรกให้เอาขนมปังที่เราหั่นขอบไว้ค่ะ มาเรียงก่อนนะคะ จากนั้นพี่ส้มจะทาด้วยมายองเนสก่อน1รอบค่ะ ทาทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ ทาทั้ง2แผ่นเลย ทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ
จากนั้นนะคะ เราทาทับด้วย ทูน่านะคะ ที่เราปรุงเอาไว้แล้วค่ะ ทาให้ทั่วเช่นกันนะคะ อันนี้เราจะทาแค่ด้านเดียวนะคะ จากนั้นให้เราวางผักกาดหอมที่เราล้างสะอาดแล้ว แล้วก็ซับน้ำให้หมาดๆแล้วลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักขนมไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมหาอะไรคลุมด้วยนะคะ ไม่ให้เขาแห้ง การตัดนะคะ 1 ชุดนะคะ หรือว่า 1 คู่พี่ส้มจะตัดเป็น 4 ส่วนค่ะ ก็ใช้ไม้บรรทัดแบ่งครึ่งได้เลยนะคะ จากนั้นให้เรียงใส่กล่องไว้สำหรับส่งงานลูกค้าค่ะ เตรียมไส้ปูอัดกันนะคะ ปูอัดพี่ส้มจะนำไปเข้าไมโครเวฟก่อนประมาณ 2 นาทีค่ะ หรือใครจะนำไปนึ่งก็ได้นะคะ มายองเนสค่ะ เกลือพริกไทยตามชอบ สำหรับผักล้างให้สะอาดซับน้ำให้แห้งเตรียมไว้เลยนะคะ ปูอัดหลังจากที่เรานึ่งแล้วนะคะ พักให้เขาอุ่นๆ จากนั้นนำมาฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมด้วยมายองเนส พริกไทย เกลือป่นนะคะ ชิมรสตามใจชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปทาบนขนมปังที่เราทามายองเนสไว้แล้วนะคะ ทาให้ทั่วแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางผักได้ตามใจชอบเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ผักซับน้ำให้แห้งด้วย ประกบขนมปังนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตัดทีเดียวนะคะ นำขนมปังมาหั่นนะคะ พี่ส้มจะแบ่งเป็น 4 ส่วนเหมือนเดิมเลยนะคะ เรียงใส่ถาดเอาไว้แยกรสไปด้วยนะคะ ว่ารสทูน่าหรือว่าปูอัด จากนั้นเราจะปักด้วยส้อมจิ้มผลไม้นะคะ เลือกลายตามชอบได้เลยนะคะ จะเอาแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ ขนมตัวนี้ทำไม่ยากนะคะ สามารถทำจัดเบรกนะคะ ทำออกงานค็อกเทล หรือว่างานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ทำได้หมดเลยนะคะ เป็นไอเดียอีกอันนึงนะคะสำหรับแนะนำให้น้องๆค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปส่งงานลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ